เอาละครับ ระหว่างที่เดินเช็คกรงอยู่นั้นนะครับวันนี้กรง เจ้าทองควาวนะครับ เจ้าทองควาวกับ แม่ติ๋มครับอินโดครับพ่อระยองครับแม่อินโดร้อยพ่อระยองร้อยครับเป็นเจ้าทองควาวนะครับ เดี๋ยวมาเห็นครับไข่ครับผม ไข่หนึ่งฟองครับ แต่แตกไปแล้ว แสดงว่าตัวเมียพร้อมแล้วแต่ตัวผู้ถ่ายขนนะครับหัวงอนไม่มีเลยครับ ดูรังหน่อยครับ รังเรียบร้อยครับ แม่ตัวนี้นะครับผมว่าผมจะเปลี่ยนพ่อนะครับจะต้องใส่เจ้า BM นะครับเป็น อินโดร้อยจาก ทัพพยานะครับจากพิบานะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนพ่อครับตัวนี้ น่าจะนานครับใช้เวลาอีกสัก3 เดือนครับ พ่อตัวนี้ เปลี่ยนพ่อครับเพราะว่า BM เต็มแล้วนะ เปลี่ยนพ่อดีกว่าครับ แสดงว่าตัวเมียพร้อมแล้วนะครับไข่หลุดออกมา พรุ่งนี้ว่ากันครับ นั่งลง กินได้ที่ไหนอะใครอะ โอ้